แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot เขาอยากอ้อนคุณ ตอนนี้เหมือนเขา แบกรับภาระอะไรบางอย่างนะคะ ในใจเขาตอนนี้พยายามสงบพยายามนิ่ง แต่ใจนั้นมันมี passion มีไฟปรารถนาที่ร้ายแรงมากเลยจริงๆ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็น soulmate เขาอยากจะเรียกคุณว่าที่รัก และไม่สามารถถอนตัวถอนใจไปจากคุณได้อย่างแน่นอน แต่ใจเขาเองก็ยังไม่แน่ใจนะคะ มันเหมือนมีบ่วงของมิติที่ 3 หรือทางโลกที่เขายังลังเลและไม่กล้าตัดสินใจให้มันชัดเจน บางทีอาจจะเกี่ยวกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว หรือความคิดเขาบางอย่างที่มันสอดคล้องไปกับเรื่องราวที่มันน่าจะเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์นี้ แต่ใจลึกๆแล้วเขาอยากจะเรียกคุณว่าที่รัก อยากจะออดอ้อนและอยากจะมาเป็นแฟนเป็นที่รักของกันและกันนะคะ และเขาอาจจะขอพรให้เขาและคุณได้ลงเอยกันในแบบที่เขาปรารถนาอยู่ก็เป็นได้ ให้เขาฝ่าฟันทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณ หากต้องการดูดวงทักทายมาได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ